มาดูวิธีถักวงกลมแบบนี้กันนะคะ ได้ถักมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้ายคอตตอน เข็มก็เหมาะสมกับไหมกับด้ายนะคะ หนึ่งจุดสาม มิล หรือเบอร์สามนะคะ ทิวลิป ขึ้นต้นเราก็จะเป็นการคล้องด้ายนะคะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จับหันมาทางนี้ สอดเข็มเข้าไปนะคะ คล้องมานะคะ คล้องไหมได้ออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ ถักโซ่สองโซ่นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็พันด้ายหนึ่งครั้ง ควักเข้าไปในช่องวงกลม คล้องด้ายลอดออกมานะคะ แล้วก็คล้องด้ายอีกทีนึง ลอดออกมาสามห่วงเลย นะคะ อันนี้คือการถักที เราจะถักทีไปทั้งหมด สิบห้า ครั้ง เราได้หนึ่งแล้วนะคะ ก็ถักต่อนะคะ สอง สาม สี่ ห้า สิบห้า พอได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ดึงรูดด้ายเส้นนี้นะคะ ดึงรูด แต่ว่าอย่าชิดกันมากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเรา เราจะถักอีกหนึ่งแถว นะคะ ประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็จะเลื่อนห่วง นะคะ เลื่อนห่วงเข้ากับหลักแรกนะคะ นี่ก็คือแถวที่หนึ่งนะคะ จะมีแค่สองแถว แถวถัดไปนะคะ เราจะถักแบบเดิม ถักทีเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะดึงด้ายให้ยาวนิดนึงนะคะ ก็คือพันด้ายหนึ่งครั้ง แทงเข้าไปในช่องวงกลม คล้องด้ายลอดออกมานะคะ อันนี้ก็ดึงให้ยาวนิดนึง แล้วก็คล้องด้ายลอด สามห่วงเลยนะคะ นี่คือหนึ่งหลักละ จะถัก ทีทั้งหมด สิบแปดหลัก สอง สาม สี่ ห้านะคะ เดี๋ยวเราทำสิบแปดหลักนะคะ ครบสิบแปดหลักนะคะ แล้วก็ดึงด้ายออกมาแบบนี้นะคะ ตัดไหม แล้วก็ดึงลอดออกมานะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เข็มมานะคะ ร้อย นะคะ นี่คือหลักแรก เราสอดเข็มเข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะนี้เป็นวิธีการปิดงานที่สวยงาม นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปช่องนี้ ค่ะ ก็จะเห็นว่า ปิดได้สวยงามเลยนะคะ มองไม่เห็นรอยเลย แล้วเราก็เก็บช่วงตรงนี้เราก็จะเย็บให้แน่นเพื่อที่จะกันหลุดนะคะ ด้านหลัง เราก็ไม่ได้ไปใช้อะไรที่หนักเกินไป เพราะฉะนั้นก็ สามารถที่จะเก็บได้ง่ายๆเลยนะคะ เก็บไหมแบบนี้นะคะ ย้อนกลับมา หนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดไหมออก นี่ก็คืองานของเราเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลัง ค่ะ เราเราก็จะเห็นว่าง่ายมากเลยนะคะ วิธีการทำ แล้วเราก็หาสีสันที่เราชอบนะคะ เราก็จัดเรียงตำแหน่งสีที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็จะใช้สองสี คู่กันนะคะ เป็นแนวคู่กัน แต่ท่านจะสลับสียังไงก็ได้นะคะ ตามที่ชอบเลย แล้วเราก็ตรงนี้คือ หูของแมส ต่อไปเราก็จะถักตัวโซ่คล้องต่อกันนะคะ ให้เป็นแนวนะคะ แล้วก็เข้ากับหูตรงนี้นะคะ เริ่มต้นเราก็จะถัก โดยการทำปมไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะกันหลุดนะคะ แล้วก็สอดเข็มเข้าไปใต้ปมนะคะ คล้องลอดออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็พันด้ายออกมาเลยนะคะ หนึ่งครั้ง ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปใต้วงกลมแล้วก็ มา นี่เดี๋ยวเราเก็บไหมทีหลัง ก็ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ไปห้าโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ถักห้าโซ่แล้วเราก็นำ ตัวที่เราจะ เรียงเอาไว้แล้วนะคะ มาถักต่อไปนะคะ การถักก็คือแทงเข้าไปช่องใต้ช่องนี้เลยนะคะ ตัวไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้นะคะ ที่เรา อยากจะแทงลงไปแล้วก็พันออกมา ถัก X ของได้ลอดออกมานะคะ เราจะถัก X ตรงนี้ เก้า หลัก เพราะว่าตรงนี้วงกลมเรามีทั้งหมด สิบแปด หลักนะคะ แล้วก็ถักครึ่งหนึ่งของวงกลม สี่แล้ว ห้า หก เราอย่าทำแน่นนะคะ เจ็ด เพราะว่ามันจะมีความโค้งของตัววงกลมด้วย แปด เก้า นะคะ นี่ก็คือลักษณะที่เราทำแบบนี้ เสร็จแล้วถักโซ่ต่อเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โซ่ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ความชอบว่าจะอยากจะได้ยาวแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็สิบ สิบโซ่นะคะ เสร็จแล้วนำสีถัดมามานะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ถัก X ไปเก้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะต่อทุกสีในฝั่งนี้ไปจนจบแถวนะคะ จบไปแถวหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต่อด้วยสีชมพูเรื่อยไปข้างบนนี้นะคะ ถักครบหมดแล้ว คราวนี้เราก็จะต่อเข้ากับตัวคล้องตัวนี้นะคะ โดยการถักโซ่ห้าโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็นำตัวคล้อง ตัวคล้องแมส ตัวล็อกแมสมานะคะ สอดเข็มเข้าไปใต้ สอดเข็มเข้าไป คล้องด้ายลอดออกมา แล้วก็คล้องด้ายลอดนะคะ นี่นะคะ ถักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้เป็นลักษณะนี้ แล้วก็ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกับฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็จับให้ดีให้เรียบร้อยนะคะ เราก็ถัก X ลงไปในช่องถัดไปเลยนะคะ ช่องนี้ แล้วถักรอบวงกลมของเรานะคะ ก็จะมีเก้าครั้ง ถัก X เก้าครั้ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะชนด้านนี้พอดีเลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่ต่อมาเท่ากับฝั่งนี้คือสิบโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จับให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้ปลิ้นไปปลิ้นมา แล้วก็ถัดจากหลักนี้ที่เราทำไว้นะคะ ก็คือหลักนี้เราก็แทงลงไปนะคะ ถัก X เหมือนกับอันเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ถักต่อไป สาม สี่ ห้า หก ห้า แล้วนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะชนกับ อีกด้านหนึ่ง ก็จะชนกับฝั่งนี้พอดีเลยนะคะ นี่ก็คือลักษณะนี้เราก็จะถักโซ่นะคะ จับ อย่าให้ปลิ้นนะคะ ถักโซ่ไปสิบโซ่ แล้วก็ ต่อไป ตรงนี้ก็คือถัก X ลงไปเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ จับตรงนี้ให้เรียบร้อย ดูให้ดีนะคะ แล้วก็ถักต่อ อันนี้ก็ เริ่มต้นถัก เราก็จะถักแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไปจนจบ จบแล้วนะคะ หลักสุดท้าย อันสุดท้าย แล้วก็ถักโซ่ห้า โซ่ห้านะคะ คล้องเข้าไป กับห่วง ถัก X เลย เย็บ ที่ตรงริมเพื่อที่จะซ่อนไหมแล้วก็กันหลุดด้วย แล้วก็ซ่อนไหมให้เรียบร้อย โดยการถักไปกับโซ่ ย้อนกลับมาหนึ่งอัน ข้างนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอันจบแล้วนะคะสำหรับสายคล้องแมส นะคะ งดงามมากๆเลย อันนี้เราสวมแมสแล้วก็ไม่เบื่อไม่น่าเบื่ออีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ